สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โรงพยาบาลศัลยกรรม W นะคะ อยู่กับพี่เล็กของเรานะคะซึ่งพี่เล็กนะคะจะเป็นลูกค้าที่รับบริการจริงนะคะ เกี่ยวกับด้านศัลยกรรมเรื่องของการดึงหน้านั่นเองนะคะ พี่เล็กจะมีเรื่องของความหย่อนคล้อยของใบหน้านะคะ ตั้งแต่ส่วนบนนะคะ ส่วนกลางส่วนล่างลงมาเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหาร่องแก้มลึกนะคะ ซึ่งร่องแก้มลึกตรงนี้เนี่ยคุณหมอก็แนะนำให้ทำโดยวิธีการเติมไขมันร่องแก้มเข้าไปนั่นเองนะคะ เย้ สวยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เล็ก
สวัสดีค่ะ ก็อยู่ที่สกลนครค่ะ อายุ51 57 ปีแล้วค่ะ
51 นะคะเมื่อกี้ลืมอายุตัวเองนะคะ
57 ค่ะ 57 ปี 57 ปีแล้วค่ะ
บอกว่า 51 ปี ดึงหน้า
ดึงหน้าดึงหางคิ้ว แล้วก็ดึงหางตาค่ะ แล้วก็ร่องแก้มค่ะ เติม
กังวลเนาะกังวลร่องแก้ม
ร่องแก้ม จะกังวลค่ะ เวลาเราไป ออกงานถ่ายรูปนี่เราจะไม่มั่นใจตัวเองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ชอบหลบกล้องเป็นประจำค่ะ แต่ตอนนี้มั่นใจขึ้นเยอะแล้วค่ะ ไม่ได้เจ็บไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดค่ะ
ก็คือดูแลง่าย
คือค่ะ ประมาณหลังจากตัดไหม1 อาทิตย์นี่ก็
ค่ะ
หน้าก็เริ่มแบบเข้าที่เข้าไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ประมาณเดือนหนึ่งก็ออกงานได้เลยค่ะ
เดือนหนึ่งก็ออกงานได้แล้วนะคะ
ค่ะ
รอยแผลอยู่ตรงไหนพี่เล็กของพี่เล็กให้ดูใกล้ๆได้ไหมคะ ของพี่เล็กจะอยู่ด้านเห็นไหมคะ ที่ไรผมเนาะเพราะพี่เล็กต้องการแก้ไขให้หางคิ้วตรงนี้ค่ะขอโทษนะคะพี่เล็กให้หางคิ้วมันขึ้นไปเนาะก็จะเป็นตั้งแต่หน้าส่วนบนตรงนี้ค่ะ เชื่อมกันต่อลงมานะคะ ตามแนวของจรผมพี่เล็กเลยนะคะ แล้วอยู่ที่บริเวณหน้าใบหูนะคะ อ้อมไปข้างหลังใบหูแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่เล็กก็ได้ตัดสินใจว่าดึง3ส่วนไปด้วยกันนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการเติมไขมันร่องแก้มนะคะ ซึ่งใน ใช่ค่ะ นี่จะอยู่ตามไรผมข้างหน้าตรงนี้เลยนะคะ ตอน1เดือนที่พี่เล็กมาหาเราก็คิดว่ามันดูดีขึ้นแล้วผลลัพธ์ค่อนข้างชัดเจนละ แล้วในส่วนของแผลก็ค่อนข้างที่จะจางลงภายใน1เดือนอยู่แล้วนะคะ พอ3เดือนเหมือนแบบยิ่งเข้าที่ขึ้นอีกเนาะพี่เล็กค่อนข้างที่จะเป็นผลลัพธ์ที่ดีเลยนะคะที่เราแบบได้ดูแลกันมานะคะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ มีลูกค้ามาซื้อของเขาก็จำไม่ได้
เรามา
เขาบอกว่าเจ้าของบ้านไปไหน <laughs> ก็เลยบอกว่านี่แหละ
นี่ไงคะ
เอาทำไมไม่เหมือนเดิม ทำไมถึงสวยขึ้น คนอื่นเขาแก่ <laughs> เขาก็ยังแก่ไป อันนี้ทำไมดูสวยขึ้น เราก็ยิ้มได้แต่ยิ้มเฉยๆค่ะ
นี่ นี่ เห็นไหมคะ
คนที่อยากทำสวยก็ รีบๆตัดสินใจเลยค่ะที่นี่นะโอเคสุดแล้วค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านใดนะคะ
ค่ะ
ต้องการดึงหน้าหรือว่าทำศัลยกรรมแบบที่พี่เล็กทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 360,000 บาทนะคะ และในส่วนของพี่เล็กเนี่ยก็จะมีการเติมไขมันร่องแก้มนะคะ หรือว่าเติมไขมันบริเวณใบหน้านะคะ ราคาจะอยู่ที่ 45,000 บาทนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ